เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับการจองซื้อเครื่อง PS5 ในรอบที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วไหมกับประเทศไทยที่จะมีเครื่อง PS5 เข้ามาในประเทศมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเดือนนี้นั้นเปิดจองให้ซื้อกันถึง สอง รอบเลยทีเดียวนะครับ กับเดือนกันยายนนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเดือนหน้าเดือนตุลาก็อาจจะมีการจองซื้อถึง สอง รอบเหมือนกับในเดือนกันยายนก็เป็นได้นะครับ ก็เป็นได้ก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ คราวนี้เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้เลยนะครับ อาจจะมาแบบเร็วๆนิดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีไปข้างนอกต่อนะครับ ไปแถวสยามต่อ เรามาพูดถึงประสบการณ์เกี่ยวกับการจองซื้อครั้งนี้นิดนึงนะครับ เมื่อถึงเวลา สิบเอ็ดโมงตรงนะครับ ทางผมเองก็ เฝ้าอยู่ สองสาม เว็บเป็นหลักนะครับ แต่จะไปโฟกัสที่ .live มากหน่อยนะครับ แต่มาพูดของทางอย่างของ M Online นะครับ ของทาง Power Mall ของเครือ The Mall กันกันกันหน่อยนะครับ ว่า ก็มีให้กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ มีให้เลือกซื้อหลายเซตเลยทีเดียวนะครับ แต่พอกดเข้าไปก็หมุนติ้วหมุนติ้วนะครับ แต่เพื่อนๆบางคนก็มีพูดกันอยู่ในกลุ่มนะครับ ว่ามันก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการจองซื้อของทาง M Online นะครับ แต่สำหรับตัวผมเองก็กดเข้าไปใส่ในตะกร้าแล้วก็ตัวสินค้าไม่เข้านะครับ แต่ถ้าไปกดชุดตัว เซตพ่วงทีวีระดับตัว ห้าหมื่น บาทเนี่ยซื้อได้แน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับในในตรงส่วนนั้น เพราะว่ามีคนที่ต้องการชุดนั้นค่อนข้างที่จะน้อยอยู่แล้วนะครับ ทุกคนจะมาแห่ในชุด เซตปกตินะครับ ตัว bundle ตัว FIFA นะครับ ก็ชวดไปนะครับของตัว M Online นะครับ ถ้าใครได้ของทาง M Online ก็ขอแสดงความยินดี คุณคือหนึ่งในนั้นที่โชคดีมากๆเลยนะครับ กับการจองซื้อรอบนี้ ส่วนของทาง Power Buy นะครับ Power Buy Power Buy เนี่ยผม อพอ สิบเอ็ดโมงตรงกดตามลิงก์ที่เขาประกาศนะครับ ตัวสินค้าในตัวของชุดของ PlayStation ห้า เนี่ย เหมือนกับทาง Power Buy ยังไม่เอาตัวสินค้าเนี่ยใส่เข้ามานะครับ ใส่เข้ามาในในตัวระบบนะครับ ก็เลยยังหาตัวสินค้าไม่เจอ คาดว่าน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็โอเค ผ่านไปก่อนนะครับ ผ่านไปก่อน ก็มาโฟกัสตรงที่ตัวของทางร้าน Dot Light นะครับ ของ Dot Light เนี่ย พอ สิบเอ็ดโมงตรงปั๊บ ก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เพราะตัวผมเองจองได้ในรอบที่ ยี่สิบ เมื่อ ประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ก็ ปรากฏว่าพอถึง สิบเอ็ดโมงตรงก็จะเป็นแบบนี้ครับ กดแล้ววนลูปนะครับ พอวนลูปแบบนี้ก็พอประมาณได้แล้วนะครับ คิดในใจว่าคงคงไม่น่าจะ ไม่น่าจะจองซื้อได้แน่นะครับ ก็ พอวนลูปได้สัก สองสาม รอบ โอเค ก็เข้าสู่สู่ตัว step ต่อไปที่จะให้เลือกว่าจะเอาชุดเซต bundle ตัวไหนนะครับ พอกดเลือกตัวชุดเซต bundle ที่ต้องการปั๊บ ก็ตัวสินค้าก็ยังไม่โผล่นะครับ ก็เหมือนกับว่าหาไม่เจอนะครับ หาไม่เจอก็วนลูปอยู่แบบนี้อีกนะครับ จนสุดท้ายพอตัวสินค้าโผล่มาก็ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้นะครับ ก็โอเค ก็ bye ไปนะครับ ก็ ยอมยอมถอยทัพไปจนประมาณสักประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ ทางร้าน ดอทไลฟ์ เขาก็ โชว์ตัวสินค้าออกมานะครับว่าสินค้าหมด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 ทั้ง สี่ ชุดเซตของตัว เครื่อง PlayStation ห้า แล้วนะครับ ก็โอเค ก็จบไป ก็วกกลับมาดูของทาง Power Buy นะครับ Power Buy ดูหน่อยเพราะว่ายังไม่เห็นตัวสินค้าเลยนะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงมา พอมาสักประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้า หรือว่า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบเจ็ด นาทีนะครับ ที่ตัวผมเห็นเองได้รีเฟรชหน้าจอแล้วปรากฏตัวสินค้าของตัวชุดเซต bundle ของ PlayStation ห้า ของทาง Power Buy โผล่ออกมานะครับ ก็โอ้โห ก็รู้สึกช็อกนิดนึงนะครับว่า เอ๊ะ เราเป็นคนแรกหรือว่ากลุ่มแรกหรือเปล่าที่เผลอ refresh ได้ตรงจังหวะพอดีนะครับ ก็โอเค ก็ลองกดเข้าไปดูก็โอเค ก็รู้กันนะครับว่าหมุนติ้ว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 อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็โอเค ก็ ถอดใจนะครับ ถอดใจก็มาโฟกัสดูเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็มาเห็น ตัวจำนวนคนนะครับที่ได้กดเข้าไปใส่ในตัวตะกร้าสินค้าแล้วนะครับ ที่สามารถกดเข้าไปอยู่ในตัวระบบของตะกร้าสินค้าได้ถึง เจ็ดสิบ กว่าคนแล้วนะครับ กับชุดเซต bundle ตัว FIFA เนี่ยเพียงแค่เซตนั้นเซตเดียวนะครับ ผมเลยจึงมองว่าเครื่อง PlayStation ห้า ในรอบที่ ยี่สิบสอง เนี่ยน่าจะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะพอควรนะครับ เยอะพอควรอย่างน้อยก็หลักร้อยขึ้นแน่นอนนะครับ อย่างเช่นแค่เซตนี้ถ้าทาง Power Buy เนี่ยไม่เปิดตัวสต็อกให้คนใส่ตัวตะกร้าสินค้าได้ถึงระดับ เจ็ดสิบ คนเนี่ย เขาคงไม่เปิดตัวระบบแบบนี้ให้มาวุ่นวายทีทีหลังแน่นอนใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าแค่ชุดเซตชุดนี้ชุดเดียวเนี่ย เจ็ดสิบ คน ที่สามารถใส่ใส่เข้าไปในตัวระบบได้แล้วนะครับ ยังไม่นับตัวชุดเซตอื่นๆอีกนะครับ ก็คาดว่าทาง Power Buy เนี่ยน่าจะมีสต็อกของตัว PlayStation ห้า อยู่ในมือเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดหรือเปล่าในรอบนี้นะครับ ในรอบนี้ ส่วนถ้าใครจองได้ทั้ง สาม เว็บที่กล่าวไปนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ว่าคุณก็คือผู้โชคดีในรอบที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ยังจองไม่ได้นะครับ ก็คงพอที่จะทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ว่า อามองว่ามันคือการเข้ามาเสี่ยงโชคแล้วกันนะครับ ถ้ากดได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ ยังบอกว่าโหยังไม่ได้สัมผัสเลยกับตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับ ให้ไปงานนี้เลยนะครับ งานนี้เลยที่กรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าคนต่างจังหวัดหรือว่าปริมณฑล เสาร์อาทิตย์นี้ว่างนะครับ ก็ไปที่ siam paragon ก็ได้นะครับ ที่ชั้นแรกเลยนะครับ ทาง Power Mall นั้นเขามี การจัดกิจกรรมไว้อยู่นะครับ จะมีตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับ ให้ได้ลองเล่นกัน แบบ จุใจเลยนะครับ จุใจเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่เครื่องเดียวนะครับ มีอยู่ประมาณ สอง เครื่องนะครับที่ที่ผมเห็นนะครับ ที่ไปมาเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ถ้าใครไป และก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ว่าในงานกิจกรรมตัวนี้ทาง Power Mall นั้นจะมีการให้ซื้อเครื่อง PlayStation ห้า ได้ในงานนี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับ แต่ตัวโปรโมชั่นต่างๆที่ ใส่เข้ามาในตัวงานนี้ค่อนข้างที่จะเร้าใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มี point แต้มของทางห้างเดอะมอลล์นะครับหรือว่าตัวบัตรเครดิตต่างๆนะครับสามารถเอามาเป็นส่วนลดเนี่ยคุณอาจจะได้พวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของ PlayStation เนี่ยที่มีราคาถูกกว่าราคาปกติเลยก็ได้นะครับถ้าใครต้องการออย่างเช่นพวกหูฟัง gaming นะครับของ InZone นะครับของทาง โซนี่ นะครับก็อาจจะได้ในราคาที่ย่อมเยาลงนะครับย่อมเยาย่อมเยาลงก็เพื่อนๆลองแวะไปชมกันได้นะครับอ่าก็มีเกมตัว จี ที นะครับน่านั่นตัวนี้อ่า จี ที เซเว่น ให้ได้ลองเล่นกันนะครับส่วนอันนี้เห็นน้องๆกำลังสนุกสนานเลยน่าจะเป็นฟีฟ่าหรือเปล่านะครับฟีฟ่านะครับหรือว่าถ้าใครไปงานนี้แล้วได้ลองเล่นสัมผัสเครื่อง PlayStation ห้า แล้ว รู้สึกว้าวนะครับแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ในช่วงเวลานี้อ่าแล้วก็ไม่อยากจะสนับสนุนราคา resale ใช่ไหมครับก็อาจจะแวะไปหา iPhone เลยไหมนะครับ iPhone สิบสี่ นะครับก็ลองแวะไปดูได้นะครับในโซนของ Power Mall ชั้นบนนะครับชั้นบนนะครับเผื่ออาจจะมีตัวสินค้า iPhone อยู่นะครับในช่วงเวลานี้ก็อาจจะแทนที่จะได้เครื่อง PlayStation ห้า อาจจะไปได้ iPhone แทนที่มีราคาที่แพงกว่า PlayStation ห้า มากมากกว่านะครับเดี๋ยวผมเองคาดว่าน่าจะประมาณเย็นๆนี้ก็น่าจะลองไปสำรวจตลาดที่ siam paragon ดูนะครับว่าจะมีการจัดโปรโมชั่นอะไรแบบเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับกับเครื่อง PlayStation ห้า นะครับถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับส่วนในครั้งนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ